นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลลงพื้นที่สำรวจบ้านพักอาศัยข้างคลองชลประทานแม่สอดหลังได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมขังค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมนายกันกันนินนายสุวิทย์คามณีวงศ์นายไกรสอนกิจการและนายกรณพงษ์คงปานรองนายกเทศมนตรีเลขานุการนายกที่ปรึกษานายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่บริเวณบ้านพักอาศัยของชาวชุมชนอิสลามที่อาศัยอยู่ข้างคลองชลประทานแม่สอดเพื่อทำการสำรวจตรวจหาแนวแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในบริเวณดังกล่าวซึ่งทางนายเสน่ห์วินิจชอบสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดได้รับการร้องเรียนจากประชาชนและชาวชุมชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ติดคลองชลประทานแม่สอดว่าช่วงที่มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในรอบเดือนที่ผ่านมาในพื้นที่ดังกล่าวไม่มีรางระบายน้ำหรือท่อระบายน้ำทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอการระบายจึงสร้างปัญหาแก่ผู้อาศัยมานานนับ10 ปีซึ่งทางคณะผู้บริหารพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดจึงได้ลงพื้นที่สำรวจและจะได้นำเข้าสู่การประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดเพื่อหาทางแก้ไขให้ชาวชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อนดังกล่าว